วิธีการแช่และล้างทำความสะอาดถังนะคะ เราจะผสมน้ำนะคะ ใส่ในกระมังนะคะ น้ำครึ่งกระมังค่ะ แล้วก็ใส่ผงซักฟอกนะคะ ไปประมาณ 2 กำมือค่ะ แล้วเราก็จะใช้น้ำยาล้างสุขภัณฑ์นะคะ ประมาณ 3 ฝานะคะ แต่เราจะใช้วิธีการกะเอานะคะ เพราะว่าตัวนี้ต้องใช้ระมัดระวังนะคะ ไม่งั้นเขาจะกัดมือเรานะคะ เราก็กะประมาณ 3 ฝานะคะ พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้ไม้นะคะ คนให้น้ำเข้ากันนะคะ เมื่อคนให้น้ำเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เอาถังนะคะ ใส่ลงไปในกระมังนะคะ เพื่อแช่นะคะ ถังเพาะเรานะคะที่ใช้แล้วนะคะ เราก็ใส่เพื่อแช่ประมาณสักอย่างน้อย 2 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่เราแช่ครบ 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะเอาถังนะคะขึ้นออกจากน้ำนะคะ น้ำยาเรานะคะ มาเพื่อล้าง ขั้นตอนในการล้างนะคะ หลังจากที่เราเอาถังขึ้นมาแล้วนะคะ เราต้องใช้น้ำนะคะ ฉีดล้างทำความล้างน้ำยาที่เราแช่ออกก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำยาที่เราแช่นะคะ จะเป็นพวกน้ำยาสุขภัณฑ์นะคะ ก็จะมีฤทธิ์ กัดมือนะคะ ฉะนั้นเราต้องล้างน้ำยาออกก่อนนะคะ น้ำยาที่เราผสมนะคะ เราจะเปลี่ยนอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ หลังจากที่เราล้างน้ำออกจากถังแล้วนะคะ เราก็จะใช้ซันไลต์ค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ ผสมกับน้ำแล้วก็ขัดทำความสะอาดถังนะคะ ทั้งบริเวณข้างในนะคะ แล้วก็ข้างนอกถังนะคะ ก็เราจะขัดแบบนี้นะคะ จนสะอาดแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็เอาไปตากแดดนะคะ อย่างน้อยประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ เป็นอย่างน้อยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ถังที่เราทำความสะอาดนะคะฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะเพาะในครั้งต่อไปค่ะ